สวัสดีครับ โรงเรียนแย้มจาด รามอินทรากิโล8นะครับ นำร่องพลังงาน แหล่งเรียนรู้นะครับ ทั้งหมดมีนะครับ เริ่มจากกังหันลม นะครับ2ตัวที่เสาเดียวกัน นะครับ แล้ว จักรยาน นะครับ3คันนะครับ ส่วน อีกชุดหนึ่งแหล่งพลังงานเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นโซลาร์เซลล์ที่อยู่ด้านบนนะฮะ ขึ้นบนหลังคา แต่อันนี้ไม่สามารถดูได้300 วัตต์นะครับ2แผง นะครับ ก็คือแหล่งพลังงานก็มี3อย่างกังหันลมโซลาร์เซลล์แล้วก็จักรยาน ผลิตไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่นะฮะ100 แอมป์2ลูก นะครับ คือแบตเตอรี่100 แอมป์2ลูกเนี่ย น่าจะเพียงพอเป็นแค่ไฟ save เฉยๆนะครับ แล้ว เอามาหาเบรกเกอร์นะครับมา controller ไฟที่ได้นะครับจากแบตเตอรี่ ส่วนหนึ่ง นะครับ เอาไปใช้ กังหันตีน้ำนะครับ นี่นะฮะ แรงนะครับ เป็นมอเตอร์ DC 500 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ ที่กินกระแสอยู่ก็อยู่ประมาณ 6 แอมป์นะฮะ ถึง 5 แอมป์นะครับ อยู่ประมาณนี้ ก็เราตั้งเป็นหน่วยของ การผลิตไฟจากโซลาร์เซลล์ ถ้าโซลาร์เซลล์ ผลิตไฟเขาก็ทำงาน แต่ถ้าโซลาร์เซลล์ไม่มีแสงแดดนะฮะ ก็ตั้ง controller อัดตัดออกทิ้งไปนะครับ ส่วน อีกอย่างหนึ่งก็คือแสงสว่าง นะฮะ ทั้งหมด มันจะมีเป็นราวทั้งหมดนะฮะแสงสว่าง ทั้งหมดอยู่ประมาณ15หลอดนะครับ เป็นแสงสว่าง DC นะฮะ คือถ้ามองตอนนี้เนี่ย อาจจะไม่สว่างเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเป็นกลางคืนไปเขาจะสว่างมากนะครับนี่สว่างมาแล้ว ครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์นะฮะ pressure สูงนะครับ เหลือฮะ คือทั้งหมดนี่เหลือนะครับก็ทั้งหมด ตัดออโต้นะฮะเต็มข้างบนก็คือ แทงน้ำที่อยู่ด้านบนนะครับ
แล้วมันปั่นไฟได้ใช่ไหมปั่นไฟเข้านี่นะ
นะฮะกังหันลมก็หมุนทั้งวัน
ปั่นไฟเข้าแบต
นะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เรา ต้องการให้มันเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับที่ทุกคนที่ปฏิบัติได้ของทุกอย่างนะฮะ เราซื้อมาประกอบนะครับ ไม่ได้สั่งซื้อเข้ามานะครับ คือสามารถคนที่มาเห็น สามารถ เอาไปใช้ได้หรือว่า ลอกเลียนแบบได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันมีของที่ผลิตในเมืองไทยหมด
พูดตรงๆเลยไหม
นะครับ
ปั่นไฟ